สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคน เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนทุกๆท่านค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะหนึ่งคลิปสำหรับคลิปแห้งของยายตุ้ม ชาแนลนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ลงคลิปไปหนึ่งคลิปนะคะ มาวิพากษ์บรรยากาศโดยรวมหน้าฮ้านวันเปิดวงนะคะ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง เปิดวงหมอลำเพชรลำเพลินฤดูกาลที่สี่ค่ะ ยายตุ้มก็เว้าในภาพรวมไปเนาะเมื่อวานเนาะค่ะ ให้คะแนน แปดสิบ คะแนนค่ะพี่น้อง หักทีมไลท์นะคะ หักเรื่องไมค์แล้วก็หักคอสตูมค่ะ ทุกสิ่งในโลกนี้พี่น้อง ทุกสิ่งในโลกนี้ เฮาเว้ากันซื่อๆเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอะไรร้อยนะคะพี่น้อง ใน ใน ในความเป็นจริงของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีหักคะแนน สองคะแนน เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง มันจะต้องมีจุดอะไรให้เราพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเนาะ มันก็เช่นเดียวกันกับชีวิตมนุษย์เรา เช่นเดียวกันกับการดำเนินชีวิตของแต่ละคน บักขี้เด้อ ปิดเทอมพี่น้องเอ้ย เด็กชายสถานีปักกิ่งแทรกแซง <laughs> บักขี้ดื้อ หลานยายตุ้มนี่แหละค่ะ ในชีวิตคนเราก็เหมือนกันในการทำงานในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะพี่น้อง มันก็จะมีปัญหาอุปสรรคปัญหามีไว้ให้แก้นะคะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ร้อยนะคะ สิ่งไหนดีแล้วก็ทำดีต่อไป สิ่งไหนที่มันยังไม่ได้มาตรฐานก็ปรับปรุง เช่นเดียวกับเมื่อวานยายตุ้มบอกว่า สิ่งที่จะต้องพัฒนาก็คือเรื่องทีมไลท์ มอบหน้าที่ให้ผู้บริหารเพิ่นเฮาบ่วิพากษ์นะคะ เพราะว่า อ่า เอฟ ซี ที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดวิพากษ์ไปเยอะแยะมากมายนะคะพี่น้อง มันเป็นส่วนที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงอย่างเร่งด่วนนะคะ ผู้บริหารเพิ่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ เพิ่นก็รับไปพิจารณา รับไปแก้ปัญหาแล้ว เหมือนที่ เอฟ ซี หลายๆท่านได้รับรู้รับทราบตั้งแต่เมื่อวานเนาะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ ที่จะไปแสดงเวทีแรกสถานที่แรกนะคะพี่น้อง เพิ่นก็ได้แก้ไขปรับปรุงแล้วนะคะ ทีมไลฟ์ก็เป็นทีมบ่าวผู้ไทยสตูดิโอนะคะพี่น้อง ถ้าจะว่าไปก็มือหนึ่งในการ ถ่ายทอดไลฟ์สดนะคะสำหรับทีมบ่าวผู้ไทยเนาะ คิดว่าแบบนั้นเนาะ หลายๆคนก็คงจะคิดเหมือนยายตุ้มนะคะ อันนี้พัฒนาไปแล้วนะคะพี่น้อง ในระดับที่ เอฟ ซี คงจะพอใจนะคะคงจะพอใจนะคะ สำหรับทีมไลฟ์ทีมนี้นะคะ บัตรราคา บัตรกลุ่มปิดกะร้อย ร้อยสิบเก้าคะแนนใช่ไหมคะพี่น้องค่ะวันที่สิบเจ็ดช่วงนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตเล็กๆนะคะอยู่ในสำนักงานเพื่อสมทบทุน สมทบทุนงานผ้าป่าให้กับโรงเรียนนะพี่น้องเนาะเห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นไลฟ์อยู่นะคะกลุ่มแม่แดง ช่องพีวิทย์ช่องปูเชษเพิ่นก็พูดกันอยู่นะคะพี่น้องรายละเอียดต่างๆเนาะก็สมทบทุนไปได้ซื้อบัตรกลุ่มเปิดสนับสนุนการทำคอนเสิร์ตนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแม่นบอกคะพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดคอนเสิร์ตเล็กๆในสำนักงานนะคะเพื่อสมทบทุน ผ้าป่าให้กับโรงเรียนนะคะพี่น้องเอา ผู้ศรัทธาผู้ใจบุญ เอฟ ซี หมอลำเพลินพินลำเพลินทุกท่านก็ สนับสนุนได้ตามกำลังศรัทธานะคะ วันที่สิบเจ็ดนี้เป็นงานปิดวิกนะคะจ้างเต็มนะคะเจ้าภาพจ้างเต็มแล้วก็ไปปิดวิกขายบัตรนะคะพี่น้องค่ะ อ่าทีนี้ คลิปนี้ยายตุ้มจะมาพูดเกี่ยวกับ เมื่อวานนี้พูดในภาพรวมเนาะยายตุ้มก็ได้บอกปิดปากลูกเวลาไอ ได้บอก เอฟ ซี ไปแล้วว่ายายตุ้มจะมาเจาะเป็นเรื่องๆนะคะหลังจากที่คลิปรวมไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องทีมไลฟ์ผ่านไปนะคะมารอดูวันที่สิบเจ็ดจะสมฤทัยของ สมาชิก เอฟ ซี หมอลำเพลินลำเพลินทุกๆท่านหรือไม่นะคะ เรื่องที่สองเรื่องไมค์นะคะ ก่อนที่ หมอลำเพลินลำเพลินจะเปิดทำการแสดงนะคะก็ได้มี ผู้ใหญ่ใจดีที่มาสนับสนุนเพื่อนบอกว่าปีนี้นะคะ เพื่อนลงทุนเรื่องไมค์แสนกว่าบาทนะคะ กะโอเคเสียงดีค่ะพี่น้องไปฟังหน้าเวทีก็เสียงดีแต่ยังมีบางกรณีที่ ไมค์มันยังยังมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะคะที่ยายตุ้มหักคะแนนไปห้าคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็คือ ขอยกตัวอย่างค่ะขอยกตัวอย่างวงประถมบันเทิงศิลป์นะคะ พอดิษนะคะเสียบไมค์ใส่ ใส่กางเกง เทื่อละ สามสี่ ตูนะคะเพื่อดูแลศิลปินนะคะอยากให้พิธีกร ค่ะบ่าวอุเทนเนาะ หมอลำเพลินลำเพลินก็เอาพอดิษเป็นตัวอย่างค่ะมันจะแก้ปัญหาได้ดีนะคะพี่น้องค่ะ เนาะอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆเกือบเต็มร้อยแล้วไหมค่ะพี่น้องเสียงดีแล้วอะไรดีแล้วแค่นิดๆหน่อยๆที่เราไปเห็นหน้าฮ้านเนาะค่ะเราไปเห็นหน้าฮ้านมันก็จะเป็นภาพที่ อันนี้ไม่ได้มาว่ากันเนาะ คือยายตุ้มนี่ รักแต่ไม่รักแบบอวยนะไม่ได้รักแบบยอก้นยอเอว อวยกันจน บ่เป็นผู้เป็นคนเนาะไม่เอาค่ะแบบนั้นนะคะ รักแต่เราต้องมีการ เขาเรียกอะไรนะ จุดไหนที่มันเป็นรูโหว่ที่วันนั้นเราจะช่วยอุด เราจะช่วยอุดนะคะพี่น้องเราเป็นคนมองเราเป็นคนชมเราจะเห็นนะคะบางทีผู้บริหารเพื่อนมองมองได้ไม่หมด เพราะว่ามันเหนื่อยค่ะพี่น้องเพื่อนเห็นหลายอย่างมันเหนื่อย ดูทุกจุดไม่ได้ เรา ผู้ชมที่ดี เอฟ ซี ที่ดี เราช่วยกันนะคะพี่น้องถ้ารักวงเราช่วยกันอุดนะคะ อุดนะคะ อันนี้เป็นการบ้านของพิธีกรอุเทนนะคะ ช่วยดูแลเรื่องไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มีปัญหาปุ๊บวิ่งหาศิลปินเลย ปลดไมค์จาก กระเป๋ากางเกงตัวใหม่ให้ศิลปินเลยนะคะพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่จะต้องทำเนาะเราไปดูปฐมบันเทิงศิลป์นะเพื่อนเพื่อนทำแบบนี้มันก็โอเคมากเลยนะคะพี่น้อง บัดนี้เรื่องคอสตูม อันนี้ก็ก่อน ก่อนที่จะเปิดทำการแสดงแม่พรเคยไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดว่า ในวันเปิดวงไม่ใช่จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่าง อันนี้แม่พรเพิ่นเว้าแล้วนะคะ เรื่องคอสตูม เรื่องชุดเรื่องอะไรนะคะ แม่พรบอกว่ามันจะมีการ เติมไปเรื่อยๆ เติมไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เติมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะคะในวันเปิดวงเราอาจจะเห็นโอ้ คนกะน้อย ปีกนกกะน้อย อย่างแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็เท่าที่เห็นค่ะพี่น้อง ยายตุ้มก็ หลับตาย้อนไปถึงนึกถึงคำพูดของแม่พรค่ะแม่พรเพิ่นว่าไว้แล้ว อย่าเพิ่งว่ากัน อย่าเพิ่งติกันนะคะ แม่พรเพื่อจะเติมเติมเติมไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งยายเจ้ยเองนะคะ เป็นคนตัดเย็บหรือว่าครูมิมี่เอง เป็นผู้ดูแลเรื่องแดนเซอร์ เรื่องชุดเรื่อง costume อะไรต่างๆ ช่วยกันก็ เราก็จะเห็นบางคลิปนะคะ บางคลิปเพิ่นเพิ่นเอาออกมาดูแลเอามาปรับปรุงเพื่อให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะพี่น้อง วันที่ สิบเจ็ด เราก็มาติดตามดูนะคะ จะเพิ่มเติมมาขนาดไหน สิบแปด สิบเก้า ค่ะ เรามาดู สาม วันนี้นะคะพี่น้องนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราจะช่วยวงได้อย่างไรนะคะ คืออุดอุดรูรั่ว อุดรูรั่วนะคะพี่น้องเราก็เป็นกำลังใจนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจวงเพชรลำเพลิน ไม่ใช่มานั่งว่ากันนะคะพี่น้อง ไม่ใช่มานั่งว่ากันเนาะ เพราะนั้น ถ้า ติเพื่อก่อนี่ อันนี้คือรักกันจริงนะคะ พี่น้องรักกันจริง แต่ว่าอวยยอก้นกันไว้บนหิ้ง อันนี้ไม่รักจริงค่ะ อันนี้แบบเสแสร้งนะคะ อันนี้เสแสร้งใช่ไหมคะพี่น้องเห็นด้วยกับยายตุ้มไหมนะคะ สามเรื่องที่ยายตุ้มวิพากษ์ไว้ในคลิปก่อนก็คือเรื่องไลฟ์เรื่อง costume เรื่องไมค์นะคะ สิบเจ็ด เรามาพิสูจน์กันนะคะว่าจะสมบูรณ์แบบขนาดไหนจาก แปดสิบ คะแนน จะได้กี่คะแนนจากยายตุ้มนะคะพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มมาเว้าเพียงเท่านี้นะคะ พัฒนาการของหมอลำเพชรลำเพลินค่อยๆไปค่ะยายตุ้มเห็นคลิป เอ่อเห็นไลฟ์สด อ่าสองสามไลฟ์ก่อนที่จะเปิดทำการแสดงวันเปิดฤดูกาลนะคะเห็น เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เม้นเข้าไปว่า ปีสี่เท่ากับอนุบาลสอง ยายตุ้มชอบประโยคนี้มากค่ะพี่น้องปีสี่เท่ากับอนุบาลสองใช่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวคนนะคะ เพิ่งจะ อยู่ชั้นอนุบาลสองยังบ่ทันได้เข้าประถม ประถมก็มีประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นต้นมัธยมปลายแล้วถึงจะไปมหาลัย วงที่เพื่อนเปิดมาห้าสิบปีหกสิบปีแล้วเพื่อนอยู่ระดับมหาลัยปริญญาโทปริญญาเอกไปแล้วค่ะเพชรลำเพลินตอนนี้ยังอยู่อนุบาลนะคะพี่น้องให้โอกาสให้กำลังใจกันจะดีกว่าเนาะพี่น้องมองใดที่มัน บดีอีหลีมันรับไม่ได้จริงๆอย่างเรื่องไลฟ์เนี่ย เอฟ ซี ก็ได้ติชมกันไปแล้วได้รับการแก้ไขแล้วทุกๆเรื่องนะคะ ก็จะได้รับการแก้ไขไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง การให้กำลังใจเห็นอกเห็นใจกันมันจะเป็นพลังที่ดีนะคะเป็นพลังที่ดียายตุ้มก็ขอเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่พรพิรดีนะคะในช่วงช่วงหนึ่งตอนที่ไปเบิ่งหน้าฮ้านนะคะพี่น้องแม่พรลงมานั่งนำนะคะมานั่งนำกลุ่มแม่แดงยายตุ้มก็นั่งอยู่กับกลุ่มแม่แดงแม่โมโมนะพี่น้องก็ได้ถามคำถามที่มันอยู่ในใจอยู่สองสามอย่างเนาะ แม่พรแกก็ตอบตรงๆทุกเรื่องนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้น สิ่งสิ่งที่ เอฟ ซี ไม่รู้ ในเรื่องของความเป็นจริงกับการ การชมแค่ หน้าหน้าไลฟ์ในจอ มันคนละอย่างค่ะพี่น้องมันคนละอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นมาเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผลนะคะเพื่อนเป็นผู้บริหารนะคะพี่น้องเพื่อนเป็นผู้บริหารเพื่อนรู้เพื่อนเห็นเพื่อนอยู่ด้วยกันตลอด สองสามร้อย ชีวิตเขาอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันเขาจะรู้ว่าใครเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงแต่เราชมแค่ไลฟ์สดแค่คำพูด ที่มาพูดออกหน้าไลฟ์เราเห็นแค่นั้นเราก็จะไม่ค่อยรู้ความจริงค่ะเพราะนั้นเป็นกำลังใจให้วงนะคะพี่น้องวงอยู่ได้ศิลปินอยู่ได้ฝากไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องใครที่มีปัญหาเรื่อง เข้ากลุ่มปิดไม่ได้เข้ากลุ่มปิดแล้วมีปัญหาฟ้าวซื้อบัตรนะคะพี่น้องฟ้าวเข้าไวๆนะคะพี่น้องซื้อแล้วก็แจ้งไปที่เพจที่เดียวนะคะเพราะนั้นแอดมินเพจเขาจะได้ช่วยแก้ปัญหาให้นะคะปัญหาต่างๆจะได้ ได้รับการแก้ไขแต่เนิ่นๆค่ะอย่าไปซื้อในวันที่ เปิดจริงอย่างวันที่สิบเจ็ดนี่ก็ไปซื้อวันที่สิบเจ็ดเลยบางทีแอดมินเขาก็บ่มีเวลามาแก้ไขปัญหาให้เราได้ให้มันทันใจเรานะคะพี่น้องเพราะนั้นฝากไว้ถ้ารักกันจริงนะคะปัญหานิดๆหน่อยๆอภัยกันได้นะคะเนาะพี่น้องเนาะแต่อันไหนที่สมควรจะพัฒนาจะปรับปรุงเราก็แนะนำกันไปนะคะจากใจยายตุ้มค่ะพี่น้องอันนี้คลิปที่สองพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ยายตุ้มจะมาทำคลิป วิพากษ์เรื่องตัวศิลปินแต่ละคนนะคะพี่น้องติดตามรอชมคลิปยายตุ้มนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงแค่นี้ก่อนนะคะในวันนี้ค่ะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยค่ะดูแลสุขภาพนะคะอากาศเย็นแล้วค่ะพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอหลายหลายนะคะพี่น้อง นะคะเนี่ยเนี่ยไออยู่เนี่ยข้างหลังเนี่ย ไอก็ได้ให้ยาให้อะไรกันแล้วนะคะ คิดดีพูดดีทำดีค่ะพี่น้องสิ่งดีๆจะตามมานะคะซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อ ผู้อื่นค่ะพี่น้องจะเป็นศิลปะที่สวยงามของมนุษย์นะคะพี่น้องฝากไว้สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่ยังติดตามคลิปยายตุ้มค่ะจะทยอยลงนะคะคลิปสั้นหมอลำเพชรลำเพลินค่ะไปชมหน้าฮ้านมานะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ